เอาก็ปาดแปลงร่างเลย โอเค ลาก่อนนะจ๊ะสองตัว
แต่คุณมัวนะคุณ HEROPHET นะคุณน่ะเป็นไคจูผมวิ่งหนีคุณแทบตายอ่ะ
เอาละครับผมกราบสวัสดีสวีดัสทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาสุ่มชุดใหม่กันแบล็คเบอร์รี่แฟนตาซีนะนี่ โอ้โห โอ้โห มีเสียงด้วยกระโดด ซึ่งวันนี้เราจะสุ่มชุดครั้งเดียวได้แน่นอนเพราะว่าผมรู้สึกว่าวันนี้ผมดวงดีนะสุ่มเลยจัดไป มาเป็นไงได้เลยโอ้โหไม่ธรรมดา วู้ แบล็คเบอร์รี่แฟนตาซี เรียบร้อยได้ชุดมาแล้วมาเดี๋ยวเราไปใส่กันชุดนี้รู้สึกว่าน่ารักอยู่นะเอาจริงเดี๋ยวเราไปเล่นไคจูไหมวันนี้เพราะว่าเราแต่งชุดน่ารักขนาดนี้ คงไม่มีใครคิดว่าเราเป็นไคจูเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีชมพูก่อนนี่ เราไปแนวรีวิวชุดแล้วไง <laughs> มีบัตรอยู่ใบเดียวด้วยไปลุยกันเทคนิคการเล่นไคจูจะต้องเอาวิ่งไปนะจ๊ะโอเคเจอห้องแล้วมาเราไปลุยกันอู้มีเงาด้วยเอาแล้วไงแบบนี้เหนื่อยแน่นอน <laughs> เอาแล้วเอาแล้วสีส้มดาวเด่นนะ เราไปลุยกัน แต่คงไม่มีใครคิดว่าเราเป็นไคจูเพราะว่าดูจากรูปร่างเราแล้วน่าจะเป็นลูกเรือ นี่ไงลูกเรือจริงๆฉันเป็นไคจูที่สามารถแปลงร่างได้และชนะไปพร้อมฮันนี่บีแต่ฮันนี่บีเราขึ้นให้เลือกแสดงว่าตานี้ไม่มีฮันนี่บีนะ โอเคสีชมพูนะ โอ้โหเด่นเลย ดูดิ เดินนี่ก็เด่นเลยอะไปเปิดไฟนะทุกคน ไคจูที่ดีคือต้องเปิดไฟอย่ามาปาดนะเว้ย โหมันเด่นจัดเลยชุดเนี้ย ชนะได้นี้สุดยอดแน่นอนเดี๋ยวเราคอยปาดนะมีกับดักทุกคนอู้มีย้อนว่ะ ได้เวลาฮีโร่ออกโรงแล้ว ได้เวลาฮีโร่ออกโรง ไอเหลืองว่าไง เอาก็ปาดแปลงร่างเลย โอเค ลาก่อนนะจ๊ะสองตัว <laughs> โอเคท่อ เฮ้ยมีคนอยู่ในห้องนี้ จะไปไหนอยู่ในท่อเหรอ ตุ่มระเบิดท่อได้เปล่า สีม่วงว่าไงเขียวเรียบร้อยเรียบร้อยเราเราไม่กดวิ่งอะ แต่นานอยู่นะ ไม่แน่ใจว่าแฝงหมดเปล่าพ่นไฟไม่ได้ด้วยโอ้โห ปิดประตูให้หน่อยแฝง ผมไคจูเดินช้าโอเคได้แน่ได้แน่สองตัวเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โห เราเก็บรัวๆครับผม ชุดน่ารักขนาดนี้ไม่ปาดได้ไง ระเบิดไปผมว่าเหลือแฝงตัวเดียวละมั้งตื่นเต้นจัดเลย ไอเนี่ยเราแฝงไอนี่เราแฝงทำไมเขาไม่ปรับให้ไคจูเดินเร็วกว่านี้หน่อยฮะ โอเค ไอเนี้ยเราแฝง มันเข้าห้องไปแล้ว เราจะไม่ตามนะ เราจะไม่ตาม เรากดโหวตเลย โอเคกดโหวตโบยไปเลย อย่าบอกว่าเหลือตัวเดียวนะ เอาข่าวไปเลย เอาข่าวไปไอ้ข่าวเป็นไคจู ไอ้ข่าวเป็นไคจู ไอ้ข่าวเป็นไคจูโหวตไอ้ข่าวไป โอ้โห วิ่งหนีแทบเหนื่อยเลย ให้ตายเถอะ เอ็งเห็นชุดเด่นไม่ได้เลยหรือไงวะข่าว แอบสุดชีวิต ใช่อะดีแดง โอ้โห ไอ้ข่าวนี่วิ่งไล่ตามผมนะ อย่าบอกไอ้แดงพวกมันนะ
แต่คุณมัวนะคุณ HEROPHET นะคุณน่ะเป็นไคจูผมวิ่งหนีคุณแทบตายอ่ะ
เอาข่าวไปเลยเอาข่าวไปเลย ไอ้ข่าวไคจูอย่าไปเชื่อมัน โอเค ไม่มีใครเชื่อเราเลย ชุดน่ารักแบบนี้เป็นของเรานะ โอ้ย เล่นซับเหนื่อยเลย ไอ้ข่าวแฝงอะดิ ดูก็รู้แล้วมุดท่ออะไอ้แดง เอ้าไอ้แดงก็ไม่ใช่คนดีเหรอ <laughs> แม่ เมื่อกี้ไม่มีคนดีเลย ไอ้แดงทำไงตะกะอะดิฮะ จะทำไงจ๊ะ ตะกะเจอไคจูมันฟะเยอะ ไปเจอแฝงก็เหนื่อยอะดิ โอ้โห เมื่อกี้ แฝงหนึ่งไคจูหนึ่งตะกะหนึ่งหวานเจี๊ยบเลยแบบนี้ ไอ้แดงทำไงทำใจแล้วแดงเอ้ย โอ้ยแดงเอ้ย บอกให้เชื่อผม ไม่ยอมเชื่อ ไม่งั้นชนะไปแล้วแดง โอเคทุกคนใช้ได้นะ มันจัด <laughs> แม่ตาแรกก็เล่นสมันเลย ผมเอาเกือบหมดอะหนึ่งโอ้โห เราจัดการไปสี่ห้าตัวนะที่คิดว่านะ โอเค ใช้ได้เลย ถือว่าวอร์มเครื่องได้ดี เมื่อกี้เราว่าเราไม่น่าพูดมากเลยจริง ไอแดงเลยโหวตเราเลย เราต้องทำตัวเหมือนแบบเป็นเป็นกระต่ายนะกระต่าย อะไรคือกระต่าย เป็นแบบคนไม่มีพิษไม่มีภัยนะ อะไรประมาณนั้น โอเคไปอีกตาหนึ่งขอหน่อย บัตรสี่ใบห้าใบ มาไปลุยกันไคจู หวังว่าตานี้เราจะเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้ อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้ เอาจริงๆ ถ้าเราจัดการแฝงสองตัวได้ตั้งแต่ต้นเกมนะ ไคจูอนาคตสดใสแน่นอน แต่ถ้าแฝงยังอยู่เนี่ยแหละเหนื่อยเลย ปิดปฏิกรณ์ปิดนู่นปิดนี่ ไคจูเรียบร้อย หวานเจี๊ยบ ตานี้มีโอกาสเจอฮันนี่นะ เพราะว่าเราไม่มีฮันนี่ให้เลือก โอเคไปลุยกัน ขอหน่อยเถอะนะ เราสีอะไรเนี่ยสีทองเหรอ สวยเหมือนกันนะเอาจริง แต่ผมว่าสีชมพูเข้าฟ้า โอ้โห มีจอมตะกะ มีแวมไพร์ว่ะ เหมือนตาแรกเลย มีกับดักซะด้วย ผมว่าน่าจะสบายนะ ไปเปิดไฟครับเร็ว เปิดไฟเร็ว ถ้าเราไม่รู้จะทำอะไรก็เปิดไฟไปก่อนนะเอาจริง โอ้โห เพียบเลยคน พร้อมเขมือบแล้วเรา ไม่ใช่สิ พร้อมปาดแล้วก็วิ่งเลย เราแกล้งทำภารกิจไปนะ เฮ้ยตามไหมวะ โอเค ห้องนี้จะเป็นมรสุม หรือเปล่าแป้ง โอเคลาก่อน อุ้ย เอ้า ติดกับดักเลยด้วยเหรอ มันติดกับดักได้ด้วยเหรอ โอเค จะหนีไปไหน ฮะ เรียบร้อย เรียบร้อย มิ้น เรียบร้อย เดินมาอย่างนี้ เรียบร้อยเลย เฮ้ย มันติดกับดักหนีได้ด้วยเหรอ ว่าไงเหลือง เหลืองพ่นไฟ โอ้โหพ่นไม่เคยโดนเลยให้ตายเถอะ ไอ้พ่นมาแล้วมาแล้ว เมื่อกี้เราเสี่ยววิ่งไปกับกับดักอะอุ้ยแฝงยังอยู่นะป้าชมพูไป เราวิ่งตามเหลืองไป รู้สึกว่าไคจูจะปรับให้วิ่งไวขึ้นนะ ประมาณสามร้อยเมตรม่วงว่าไง ม่วงจะหนีไปไหนกับดักแล้วทางเนี้ยทางนี้มันทางตันนะม่วง ม่วงจ๋า ไอ้เหลืองอะเป็นลูกเรือ แฝงกดแบบนี้เราน่าจะไปแก้ไม่ทันนะเรากดศพม่วงแล้วกัน โอเค โอ้โหไคจูมันเอาจังวะไคจูมันเอาเรื่องจังวะเอาน้ำตาลไปเลยน้ำตาลเป็นไคจูไอ้นี่ลายนะน้ำตาลเนี่ยแม่ผมเป็นผู้คุมเมื่อกี้น้ำตาลอยู่มอเตอร์ล่างนะ
ผมต้องเอายังไงดีอ่ะ
น้ำตาลนะแฝง
สีทองเป็นไคจูสีเหลืองเป็นอากาศผมต้องช่วยใครดีอ่ะ
เอ๋น้ำตาลนะแฝง <laughs>
เอ่อน้ำตาลช่วยเราไหม
เอาน้ำเอาน้ำตาลไป
เอาสีทองช่วยเราดีกว่าเราจะได้ชนะไปด้วยกัน <laughs>
เฮ้ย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 คิดดีๆก่อนดีเอ็งไม่คิดเลยเหรอให้ตายเถอะมันไม่คิดเลยเหมือนเดิมเลย
เอาเอาเอาสีเหลืองก็ได้เพื่อน
โอเคเราแพ้อีกแล้วแพ้โหวตอีกแล้วไอ้น้ำตาลนะแฝงน้ำตาลนะแฝงใช่ไหมน้ำตาลป้าชมพูอะใช่ไหมไอ้เหลืองเอ้ยน้ำตาลนะแฝงเอ้ย ไอ้เหลืองอะแฝงเหรอไอ้เหลืองตะกร้าเหรอโอเคทุกคนหรือว่าเราแต่งชุดนี้มันจะ ไม่มีคนช่วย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 เหลือเราเลยทุกคน อยากเจอคนดีๆมีไหมแถวนี้ <laughs> เมื่อกี้มันเหมือนกับกับตาเลขเลยนะหวังว่าตานี้จะเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเป็นไคจูที่ดีของใครสักคนหนึ่งไม่ต้องช่วยผมก็ได้แต่อย่าช่วยตัวแฝงและก็อย่าช่วยตัวกลางได้ไหมไม่งั้นไคจูจะไม่มีที่ยืนเลยเหมือนตาที่แล้วโอเคมาขอหน่อยลูกเรือต้องช่วยเหลือลูกเรือนะ แต่ช่วยเหลือไคจูนิดหน่อยก็ได้ โอเคไม่มีฮันนี่ตานี้มีลุ้นอยู่ว่าฮันนี่อาจจะมาเกาะเราก็ได้รู้สึกว่าตอนไลฟ์สดเนี่ยจะมีน้อง เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าพี่ลองเอาไคจูไปวิ่งเร็วกับฮันนี่หน่อยจัดไป มามาดูที่มีฮันนี่เปล่า มีฮันนี่ไหมจ๊ะไม่มีฮันนี่ มีกับดักว่ะไปเปิดไฟก่อนเลย step เก้านะ จริงๆก็ไปเปิดไฟทุกครั้งก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ครั้งนี้น่าจะดี เพราะว่าไฟอาจจะดับนานอยู่ น้ำเงิน อย่านะเว้ย เฮ้ยไม่ดับไฟอะ ผมว่าน้ำเงินเป็นกับดัก เชื่อผมไหม โอเคไฟดับแล้วป้าดเลย โอเคกดโหวตไปเลย ผมเป็นนายอำเภอนะย้อนเวลาย้อนผมฟื้นขึ้นมาตอนแรกผมโดนน้ำเงินปาดอยู่หน้าห้องไฟตรงทางไปห้องคลังแล้วย้อนเวลาก็ย้อนผมฟื้นขึ้นมาแล้วเมื่อกี้ผมก็เดินสวนกับน้ำเงินตอนไฟดับมันวิ่งขึ้นมาโรงอาหารผมก็ช้อนไปเลยผมเป็นนายอำเภอโอเคเหมือนดีว่าไงมันมีคนดูกล้องไงต้องเนียนเป็นนายอำเภอก่อน
กูเป็นนายเอ้ยเป็นนายอำเภอใช่ไหมครับเดี๋ยว พี่ไปกับผมนะ
ได้เลยครับ
แล้วผมจะลองตรวจสีฟ้ามิ้นท์
อันนี้ย้อนเหรอ
ว่าเป็นไคจูไหม
โอเคครับ
ฆาตกรน่าจะเหลือสองตัวแหละไม่งั้นพี่ก็ฆ่าไคจูแหละ
โอเคครับผม
แต่ผมจะตรวจสีมิ้นท์นะจะไปผมดีพี่
รู้เรื่องครับ โอเคเราจะไหวไหมเนี่ย ลูกเรือเก้าคนแฝงรวมไปอยู่ในนั้นเราจะวิ่งตามทันไหมทุกคนไปลุ้นกันแฝงก็แฝงเหลือไคจูหนึ่งโอ้โหไอ้ข่าวคำนวณมาให้เลยอะยิงก็แฝงเหลือหนึ่งไคจูหนึ่งโอ้โห มันไม่รู้ซะแล้วว่าเรานี่แหละไม่ใช่นายอำเภอตัวจริงเพราะเราคือสีชมพูชุดน่ารักมากเดี๋ยวคอยวิ่งก่อน ประตูปิดหน่อยดิอย่าได้แปลงร่างจริงๆควรควรคอยวิ่งก่อนนะมันจะได้ไวๆ เอาจริงๆเลย โอเคเนี่ยมันจะได้แปลงร่างสบายสบายอะไรแบบนี้โอเค <laughs> เก็บสามสยองฝัน โอเคจ้า มันจะได้แปลงร่างสบายสบายอะไรแบบนี้ไอแดงว่าไง ไอแดงย่า ไอแดงโอ้ยทำไมผมไม่ชอบการวิ่งแบบนี้เลย ตัวเราโอ้โหทับไปแล้วหนึ่ง ทับไปแล้วหนึ่ง สองสามปลาฉลามขึ้นบกโอเคกดโหวตก่อน กดโหวตกดโหวต เอาไอ้ขาวไปเลยโอ้โห ไอ้ขาวไอ้ร้ายกาจนะตกใจหมดเลยอ่ะโอ้โห เอาไอ้ขาวไปไอ้ขาวเป็นไคจูตกใจหมดเลยร้ายกาจนักนะเมื่อกี้ปฏิกรณ์จะระเบิดถ้าไม่ระเบิดผมยิงแล้วไอ้ขาวเนี่ยขาวหรือทองวะตัวมันเตี้ยๆน่าจะขาวนะโอเคเราเดินตามข่าวอะไรวะข่าวผู้อยู่รอดเหรอเอาผู้อยู่รอดเหรองั้นเอาทองไปงั้นเอาทองไปเลยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเราเจรจากันได้เราเจรจากันได้ <laughs> ไม่นะข่าวไม่ช่วยเราหรอ โอ้ย ครั้งสุดท้ายแล้วถ้าข่าวช่วยผมจะส่งของขวัญให้ โอเคสามตาโดนโหวตเหมือนกันหมดสามตาโอ้โห โอเคครับผมก็ประมาณนี้ไหมสำหรับไคจูนะผมว่าชุดนี้ก็ดูน่ารักดีนะครับผมทุกคนแต่ทำไมไม่มีคนช่วยเหลือเลยแต่ไม่ช่วยเหลือผมก็ไม่ผิดนะต้องต้องย้ำก่อนว่าไม่ไม่ผิดโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผมสำหรับไคจูชุดใหม่นะแบล็คเบอร์รี่แฟนตาซีเท่มากน่ารักด้วยมีกระต่ายด้วยนะเดี๋ยวเข้าไปเล่นด้วยนะครับผมเข้าเลยโอเคไว้เจอกันคลิปต่อไปไว้เจอกันบ๊ายบาย